วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบบริการแม่บ้านออนไลน์ให้ดูค่ะว่าเจ้าไหนทำอะไรได้บ้างเจ้าไหนคุ้มค่าที่สุด เป็นธรรมดาของมนุษย์ออฟฟิศอย่างเรานะคะ ที่ทำงานจันทร์ถึงศุกร์แล้วแบบกลับบ้านมาเสาร์อาทิตย์ต้องแบบ ฉันต้องมาทำความสะอาดบ้าน ขอดมยาดมสัก3สูตรคือแบบมันใช่เหรอชีวิตฉันอยากใช้วันหยุดอย่างมีคุณภาพบ้างได้ไหม อะถ้าใครเป็นแบบเก่งบอกเลยได้ค่ะ เพราะวันนี้เก่งไปสรรหาผู้ให้บริการทำความสะอาดที่สามารถจ้างได้ออนไลน์รวบรวมเจ้าดัง 5 เจ้ามาไว้ให้แล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่าเจ้าไหนมีจุดเด่นยังไงราคาเท่าไหร่แบบไหนเหมาะกับคุณบ้างค่ะ ปัจจุบันบริการแอปแม่บ้านหรือว่าการใช้แม่บ้านออนไลน์เนี่ยเป็นที่นิยมในกลุ่มคนที่พักตามคอนโดหอพักแล้วก็บ้านหลังเล็กๆในกรุงเทพมากขึ้นเยอะเลยนะคะ เราจะเห็นได้ว่ามีแอปหลากหลายให้ได้เลือกใช้กัน หรือถ้าเกิดเข้า Facebook เนี่ยก็จะมีกลุ่มที่มีแม่บ้านออนไลน์มาแชร์บริการตัวเองตามพื้นที่ต่างๆกันอยู่เต็มไปหมดเลยละค่ะ จะว่าไปบริการแม่บ้านออนไลน์แบบนี้ถือว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของพวกเรามากเลยนะคะทำให้คนยุคใหม่โดยเฉพาะคนเมืองเนี่ยมีความสะดวกสบายคล่องตัวมากขึ้น ก่อนอื่นมาทำความรู้จักผู้ให้บริการแต่ละเจ้ากันแบบเร็วๆนะคะ เริ่มต้นด้วย Beneed ค่ะ เป็นบริการหาแม่บ้านคุณภาพผ่านการตรวจสอบประวัติ แล้วก็มีการฝึกฝน รวมถึงมีประกันคุ้มครองความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อทรัพย์สินของเราด้วยนะ โดยวงเงินของการประกันให้มาที่ 100,000 บาทเลยค่ะ นอกจากนี้เรายังสามารถปรับเปลี่ยนเวลานัดหมายแล้วก็จองเวลาทำความสะอาดเพิ่มเติมได้ด้วย แล้วก็ยังมีบริการการหาแม่บ้านทำความสะอาดรายครั้ง รายชั่วโมง รายวัน รายเดือน หรือถ้าจะต้องการแม่บ้านประจำก็จัดให้ได้หมดเลยในแอป Beneed เนี่ยแหละค่ะ โดยพื้นที่รองรับการใช้บริการของ Beneed จะมีทั้งกรุงเทพปริมณฑลและก็รวมถึงจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะคะ บริษัทที่ 2 ก็คือ Knock Door เป็นบริการแม่บ้านรายชั่วโมงแล้วก็รายวันค่ะ โดย Knock Door มีประกันความเสียหายให้ลูกค้าวงเงินสูงสุด 10,000 บาทนะคะ จุดเด่นของเจ้านี้เลยก็คือเขามีบริการรับประกันความพึงพอใจด้วยละค่ะ โดยทางบริษัทจะยินดีส่งผู้ให้บริการมาแก้ไขงานให้ใหม่โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม หรือจะคืนเงินให้เต็มจำนวนด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่พอใจเนาะ เจ้าที่ 3 ที่จะมาแนะนำกันวันนี้ชื่อบริษัทว่าคิวช่างค่ะ เป็นบริษัทจัดหาช่างที่มีบริการครอบคลุมมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดภายใน รวมถึงงานช่างและก็บริการภายนอกต่างๆ เจ้านี้เขาก็มีให้นะคะ โดยทางคิวช่างเนี่ยเขาจะมีระบบแจ้งเตือนทาง SMS แล้วก็อีเมลมาให้ด้วย หมดปัญหาเรื่องของช่างทิ้งงาน แถมยังรู้สถานะแล้วก็ยืนยันการนัดหมายได้ทันทีด้วยค่ะ เจ้าที่ 4 ที่จะมาพูดถึงวันนี้นะคะ ก็คือบริการจาก SCG Home ค่ะ โดยตัว SCG Home เนี่ยจะมาในรูปแบบของเว็บไซต์ e-commerce ทางเว็บก็จะมีบริการที่เกี่ยวกับบ้าน รวมถึงเป็น Marketplace ด้วยเนาะ สินค้าที่ขายบนเว็บก็จะมีหลากหลายมากค่ะ ตั้งแต่ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดบ้านไปจนกลุ่มหูฟังเลยค่ะ ปิดท้ายด้วยเจ้าที่ 5 ที่เลือกมาแนะนำกันในวันนี้ค่ะ ก็คือ Home Pro เป็นบริการในกลุ่มของ Home Service by Home Pro นั่นเอง โดยอันนี้จะอยู่บนเว็บไซต์ของ Home Pro มีหลากหลายแพ็กเกจให้เลือกเกี่ยวกับบ้านค่ะ เราสามารถเลือกได้ตามความต้องการของเราเลยนะคะ ก็จะมีทั้งกลุ่มงานบริการล้างทำความสะอาด แล้วก็กลุ่มงานติดตั้งด้วย คราวนี้มาดูเรื่องราคากันบ้างค่ะ เก่งรวบรวมราคาของแพ็กเกจจาก 5 บริษัทมาให้แล้วนะคะ โดยแพ็กเกจเหล่านี้จะเป็นแพ็กเกจทำความสะอาดแบบทั่วไปที่เหมารวมทุกอย่างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำยาทำความสะอาดค่าเดินทางต่างๆของพวกแม่บ้านค่ะ โอเคค่ะ เราได้ทำความรู้จักกับผู้ให้บริการทั้ง 5 เจ้าแบบเร็วๆไปแล้ว คราวนี้มาดูตารางเปรียบเทียบแพ็กเกจราคาเริ่มต้นของการให้บริการแม่บ้านกันบ้างนะคะ จะเห็นได้ว่าที่เอามาให้ดูเนี่ย 5 บริษัทนี้ราคาเริ่มต้นไม่เท่ากันค่ะ มีตั้งแต่ราคา 500 บาทของบริษัทบีนีจนถึงราคา 749 บาทของ SCG Home ค่ะจำนวนชั่วโมงที่แต่ละบริษัทให้นะคะ ก็ถ้าจากทั้ง 5 บริษัทเนี่ย Beneed Knockdoor คิวช่าง แล้วก็ Home Pro 4 บริษัทนี้จะมาพร้อมกับการบริการเริ่มต้นที่ 2 ชั่วโมง ส่วน SCG Home ราคาสูงกว่าเจ้าอื่นก็จริง แต่ว่าจะได้รับการบริการ 3 ชั่วโมงซึ่งมากกว่าค่ะ ปัจจัยหลักๆเลยก็คือถ้าเราจะเลือกใช้บริการของเจ้าไหนเนี่ยต้องลองประเมินขนาดพื้นที่ของบ้านหรือว่าคอนโดเราดูก่อนนะว่าขนาดมีเท่าไหร่ แล้วก็ดูคิวช่างให้ตรงค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดลองดูอย่าง Knockdoor เนี่ยจะให้บริการพื้นที่ขนาดไม่เกิน 35 ตารางเมตร ส่วนของ Home Pro กับ Beneed พื้นที่ของที่พักเนี่ยขนาดใหญ่ไม่เกิน 40 ตารางเมตรค่ะ ส่วนตัวเก่งแนะนำว่า 4 บริษัทนี้แพ็กเกจเริ่มต้นจะเหมาะกับผู้ที่พักอยู่ในคอนโดมากกว่าส่วนบริการของ SCG แม้ว่าจะดูราคาแพงที่สุดใน 5 บริษัทนี้นะคะ แต่ก็จะให้บริการพื้นที่ครอบคลุมได้กว้างกว่าที่ 80 ตารางเมตรค่ะ ทีนี้มาดูกันบ้างนะคะว่าแต่ละเจ้าเนี่ยเวลาเขาให้บริการเขาจะให้บริการเราด้านไหนแบบไหนบ้าง ต้องบอกว่าการครอบคลุมเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นห้องต่างๆค่ะ โดยจะมีทั้งหมด 4 ห้องก็คือห้องนอนห้องน้ำห้องครัว แล้วก็อีกห้องนึงจะรวมในส่วนของอื่นๆคำว่าอื่นๆ ก็เช่นพวกงานซักผ้าทำความสะอาดพื้นภายนอกอะไรแบบนี้เป็นต้นค่ะ สำหรับในโซนห้องนอนทางแม่บ้านที่ทำความสะอาดให้เราของทั้ง 5 บริษัทเลยนะคะ ก็จะมีการกวาดถูพื้นให้ เช็ดกระจกหน้าต่างประตูทำการเปลี่ยนผ้าปูที่นอนทำความสะอาดฝุ่นตามโต๊ะเก้าอี้เฟอร์นิเจอร์ของเราโดยทั่วไปค่ะ แล้วก็จะมีการเก็บขยะเปลี่ยนถุงขยะให้ด้วย สุดท้ายในห้องนอนเนี่ยสิ่งที่จะต่างกันของ 5 บริษัทนี้ก็คือ SCG Home กับ Home Pro เขาจะไม่จัดของที่วางอยู่ในชั้นวางของให้เรานะคะ ส่วน Beneed กับ Knockdoor แล้วก็คิวช่างเขาจะทำการจัดของในชั้นต่างๆ ให้เราได้ด้วยค่ะแต่อันนี้นิดนึงนะคะ เวลาที่พี่แม่บ้านทำความสะอาดของทั้ง 5 บริษัทเลยนะ เขาจะทำความสะอาดแค่ในพื้นที่ที่เขาเข้าถึงได้เท่านั้น ส่วนถ้าเกิดใครบอกว่าโอ๊ยหลังตู้ยังไม่สะอาดเลยค่ะ พี่ยกตู้ลากตู้ออกมาให้หน่อยได้ไหม พี่เขาไม่ทำให้นะคะ อันนี้เราจะต้องทำเอง คือเขาจะไม่มีบริการในการปีนขึ้นไปทำความสะอาดหลังตู้ หรือว่าย้ายยกอุปกรณ์ต่างๆของเราออกมาให้นะคะ จบเรื่องของห้องนอนไปอีกห้องหนึ่งที่ต้องมาดูก็คือเรื่องของห้องน้ำค่ะในห้องน้ำเนี่ยทั้ง 5 บริษัทจะมีบริการให้เราเหมือนกันเลย ตรงนี้ไม่มีข้อแตกต่างนะคะ ก็คือจะมีการล้างห้องน้ำทำความสะอาดตะแกรงดักกลิ่นทำความสะอาดหัวก๊อกแล้วก็สุขภัณฑ์รวมถึงเช็ดกระจกในห้องน้ำให้เราค่ะ ผ่านไป 2 ห้องนะคะ มาต่อกันที่ห้องที่ 3 ที่เขาให้บริการนั่นก็คือส่วนของห้องครัวค่ะ ห้องครัวจะมีบริการให้ทั้งหมด 5 อย่างด้วยกันเนาะ สำหรับบริการอย่างแรกก็จะมีการเช็ดถูพื้นห้องครัวทำความสะอาดซิงค์ล้างจาน แล้วก็จัดเก็บภาชนะต่างๆให้เราด้วยค่ะ มีการทำความสะอาดเตาแก๊สแล้วก็เคาน์เตอร์ รวมถึงทำความสะอาดนอกตู้เย็นแล้วก็เตาไมโครเวฟให้เราด้วย การทำความสะอาด 5 รายการที่บอกไปเนี่ยของ Beneath คิวช่าง SCG แล้วก็ Home Pro จะทำให้เราทุกรายการค่ะ แต่เว้น Knock Door ที่ไม่ทำความสะอาดให้เรา 2 รายการก็คือการทำความสะอาดเตาแก๊สและเคาน์เตอร์ กับการทำความสะอาดนอกตู้เย็นและก็เตาไมโครเวฟค่ะ ในส่วนสุดท้ายหรือว่าส่วนที่ 4 ของแพ็กเกจการทำความสะอาดทั่วไปเนี่ยบริษัทต่างๆ เขาจะทำความสะอาดให้เรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซักผ้าแล้วก็การทำความสะอาดตามระเบียงต่างๆ ค่ะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยไม่ได้มีทั้ง 5 เจ้าที่ให้บริการนะคะ มีแค่บริษัท Knock Door เจ้าเดียวที่จะให้บริการในเรื่องของการซักผ้า แล้วก็จะมีแค่ Knock Door กับบริษัทคิวช่างที่จะทำความสะอาดพื้นระเบียงให้เราค่ะ ส่วน Beneath SCG และ Home Pro เนี่ยจะไม่ได้มีการทำความสะอาดตรงนี้มาให้นะคะ เพราะอันนี้เราพูดถึงแพ็กเกจการทำความสะอาดแบบทั่วไป ถ้าต้องการที่พี่เขาทำให้เนี่ยบริษัทต่างๆ เหล่านี้ที่เราเอ่ยถึงถามว่ามีไหม ก็มีค่ะ แต่ว่าต้องเป็นแพ็กเกจการทำความสะอาดรูปแบบอื่นที่จะมีราคาเพิ่มขึ้นไปอีกจากเดิมนะคะ ตอนนี้มาสรุปกันสักหน่อยดีกว่าค่ะว่า 5 เจ้าเนี่ยเขามีจุดเด่นจุดแข็งตรงไหนเราเหมาะกับการใช้งานผู้ให้บริการเจ้าไหนกันบ้าง เริ่มต้นกันด้วยผู้ให้บริการเจ้าแรกนะคะ อย่าง Beneath เจ้านี้เนี่ยจุดเด่นก็คือราคาถูกที่สุดค่ะ ถ้าเกิดเทียบกันนะคะ ก็คือราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 500 บาทต่อ 2 ชั่วโมงเท่านั้นเอง ส่วนเจ้าถัดมาที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็คือ Knock Door ค่ะ เจ้านี้จุดเด่นของเขาก็คือการให้บริการเนี่ยครอบคลุมที่สุดในทุกเจ้าค่ะ ก็คือมีทั้งการซักผ้าการล้างระเบียง อันนี้รวมอยู่ครบเลยนะคะ ส่วนเจ้าที่ 3 ก็คือคิวช่าง อันนี้จุดเด่นของเขาก็คือมีระบบแจ้งเตือน SMS แล้วก็อีเมลค่ะทำให้เรารู้ว่าตอนนี้ช่างกำลังทำอะไรปรับเปลี่ยนคิวได้ ช่างไม่ทิ้งงานรู้สถานะของงานได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ส่วน SCG เองจุดเด่นของเขาอยู่ที่เรื่องของราคาต่อชั่วโมงค่ะ พอหารเฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะคุ้มค่าที่สุดเลย เพราะว่าทำงานในเวลาได้ถึง 3 ชั่วโมง อีกหนึ่งจุดเด่นก็คือเรื่องของพื้นที่ค่ะ เพราะว่า SCG เนี่ยจะครอบคลุมพื้นที่สูงสุด 80 ตารางเมตร ในขณะที่เจ้าอื่นครอบคลุมพื้นที่ที่น้อยกว่านะคะ ปิดท้ายกันด้วยเจ้าที่ 5 ค่ะ ผู้ให้บริการอย่าง Home Pro จุดเด่นของเจ้านี้ก็คือเรื่องของแอปพลิเคชันที่ทำออกมาหน้าตาดูดีสวยงามน่าใช้ แล้วก็ใช้งานไม่ยากเลยละค่ะ จริงๆ แล้วเนี่ยผู้ให้บริการแม่บ้านออนไลน์ยังมีอีกหลากหลายเจ้าเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากเปรียบเทียบข้อมูลแบบครบๆ มีจัดเต็มมาให้ 19 ผู้ให้บริการเลย เดี๋ยวเก่งเนี่ยทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ด้านล่างตรง description นะ สามารถเข้าไปกดลิงก์ดูกันได้ค่ะ และนี่ก็คือบริการแม่บ้านออนไลน์ที่เรารวบรวมเอามาไว้ให้นะคะ ชีวิตของทุกคนจะได้ผ่อนคลายและก็สบายใช้วันหยุดอย่างคุ้มค่ากันมากขึ้นเนาะ จากข้อมูลที่ได้ไปทั้งหมดเนี่ยลองเลือกเอาละกันว่าบริษัทไหนเหมาะกับการใช้งานของคุณมากที่สุด ลองเรียกใช้บริการดูแล้วอย่าลืมนะคะ มาคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าเจ้าที่ใช้ไปเนี่ยดีหรือไม่ดีมีอะไรชอบหรือไม่ชอบ หรือมีเจ้าไหนแนะนำแล้วก็เอามาใส่เอาไว้ได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ค่ะ ดูจบแล้วอย่าเพิ่งปิดคลิปนะคะ กดไลค์กด subscribe ให้เราก่อน แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ดูกันทันใจด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย